สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ ตอนนี้ทีมงานก็อยู่กับคอนเทนต์ที่ผู้เล่นขอมานะคะ เป็นการทำภารกิจในสำนักทวนอสูรเทวะนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงกับภารกิจรับสิ่งของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอ่ะแค่นี้เหรอ ทวนอสูร ไทม์คือรับมาแล้วก็ส่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ทีมงานก็จะแถมให้อีก quest หนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นของ เอ็น พี ซี ตัวเดิม หลีเฉิงซิงนะคะ นั่นก็คือ ผู้ดูแลม้าศึกนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เพื่อให้ม้าสามารถตามทหารไปในสนามรบได้ทุกเมื่อ จึงต้องส่งคนไปดูแลทุกวัน เจ้าจงไปให้อาหารและทำความสะอาดม้าซะ อ๋อโอเค ก็ ก็เหมือนกับว่าเราจะต้อง คือหลายคนก็คงทราบกันดีนะคะ ว่าสัตว์ที่จะใช้ในการสู้รบนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งเลยคือม้านะคะ ที่สำคัญสุดๆนะคะ แล้วก็สองนะคะ ก็เป็นช้างนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงม้ากันนะคะ ม้า ม้า โอเค เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตจัดการกับกระเป๋าสักครู่หนึ่งนะคะ ของเต็มหนักมากทีมงานนะว่าอันนี้แหละมันคือความไม่สะดวกนะคะ สำหรับใครที่มีกระเป๋าที่มีของเยอะนะคะ อันนี้ทีมงานจัดว่าตัวทีมงานเนี่ยยังของน้อยนะคะ มันก็เลยดูไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับผู้เล่นนะถ้ามีของเยอะๆมันจะเป็นความวุ่นวายมากๆเลยแหละ โอเค เราจะได้รับแปลงกับหญ้ามานะคะ หญ้านี่อย่าเอาไปกินเองนะคะ ของม้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่แหล่งน้ำกันเพื่อ เพื่อที่ว่าจะเอาน้ำใส่แปลง อ๋อไม่ใช่ หยอกเล่น เอาน้ำใส่ถังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงม้ากันโอเค เรามาถึงแหล่งน้ำนะคะ ให้เราเดินไปลึกๆหน่อยนะคะ แล้วก็กดใช้ถังน้ำเพื่อตักน้ำนะคะ ความจริงการตักน้ำให้ม้านี่เราต้องตัวเปียกขนาดนี้เลยปะวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารม้ากันนะคะ อาหารม้า สนามม้านะคะ สนามม้า เราสามารถเลือกให้ตัวไหนก็ได้ปะวะ เดี๋ยวทีมงานลองแบบไปดูดีกว่า มันจะมีม้าทหารนะคะ กับม้าขน อ๋อไม่ใช่ <laughs> ม้าทหารกับม้ารบ อะไรเป็นม้าขนวะ เดี๋ยวทีมงานแบบ เอิ่ม อยากให้ตัวนี้อะไรเงี้ย ได้ปะ เพราะว่า quest มันพาเราไปตัวตัว อ๋อได้นะ จะให้ตัวไหนก็ได้นะคะ โอเค เราให้หญ้าม้าแล้วนะคะ แล้วก็เอาถังน้ำให้ม้าศึก เดี๋ยวให้ตัวนี้บ้างนะคะ เอาไม่ได้ให้กินบอก โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เหลือการแปลงขนม้านะคะ แปลง ตัวกระติ๊ดนึงเหมือนเด็กมาเที่ยวสวนสัตว์อะค่ะแล้วก็ เหมือนเด็กมาเที่ยวสวนสัตว์แล้วเขาให้ทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์อะไรประมาณนั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมกันเพื่อส่ง quest นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็น quest รายวันนะคะที่สามารถรับได้จากหลี หลีเฉิงซิงนะคะเป็นภารกิจประจำวันผู้เล่นก็สามารถมารับได้ทุกวันนะคะสำหรับ quest ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ